เอาครับผม ช่วงรอคิวหมูเด้งพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไอ้ นกเพนกวินเลยพี่น้องนะ พาเลทนกเพนกวินกันครับ คนเต็มเหมือนกันนั่นนี่ก็ได้ เต็มทุกที่ครับ ไม่มีที่ไหนที่ว่างเลย รอหมูเด้งก็บายบายไปแล้ว โอเคพี่น้อง
น้องเพนกวินของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับน้องเพนกวินของเราด้วย
คนถ่ายให้น้องดูหน่อยคน เห็นไหม เห็นไหม เขาเห็นไหม จนถ่ายไว้ให้น้องเลยนะชน โอ้ยเอาทำไมมัน
Позирует.
มันจอด มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว โอ้ มันจะออกไป เข้าแถวเลยไหม เข้าแถวระเบียบเลย
อเมริกาใต้นะครับพบว่านะครับในแถบฝั่งของประเทศชิลีนะครับและก็เปรูนั่นเองครับนกเพนกวินสายพันธุ์โอนะครับจัดว่าเป็นนกเพนกวินขนาด และก็มีน้ำหนักอยู่ที่4-6 กิโลกรัมนั่นเองครับ สำหรับช่วงนี้ของเรานะครับ
จะไปแสดง
อยู่ตามแถวชายฝั่งทะเลนะครับหรือว่าตามโขดหินนั่นเองนะครับ ไข่ของเขานะครับจะประมาณ 1-3 ฟองนะครับ ให้กับน้องๆเพนกวินของเรานั่นเองนะครับขณะนี้น้องๆเพนกวินของเรามาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมป้อนอาหารกับเราเชิญได้ที่จุดบริการของเรานะครับเชิญได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดมีนะครับ
เดินค่ะ เหยียบพรมแล้วเดินด้านในค่ะ
Did you ever see a penguin?
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น
Did you ever see a penguin
ดีอยู่ตรงกลางอะลูก
Waddle this way and that?
ไอ้ดีขายิ้มหวานหน่อยลูก ไอ้ดี ยิ้มหวานหน่อย อย่าไปดึงลูก ป้าเป็นอะไร
<laughs>
ไอ้ดีขาไอ้ดียืนอยู่เฉยๆลูกยืนยิ้มหวาน ได้ดีกว่า
อะไรกัน
เรียกพี่เขาสิลูก
ไม่ต้องสั่น ต่อเลยค่ะลูก เลยค่ะมีอาหารเลยอย่าพูดเลยนะ ขยับไปตรงกลางเลยค่ะ ตามไปตรงกลางก่อนจ้ะ จะได้ถ่ายรูป ขยับซ้ายมือเข้าไป อย่าพูดค่ะเราจะไม่ไต่นะคะ เราจะเหยียบน้ำยาเราจะไม่ไต่นะจ๊ะ
Clear pala ng video nito.
ตามไปจ้ะ ให้เสร็จแล้วลงซ้ายมือนะคะแข็งแรงกันค่ะ
แบ่งกันกิน
ตรงไหนที่อยากประสงค์ที่อยากจะเข้าคิวรับชมน้องหมูเด้งนะคะบริเวณสะพานด้านนี้เลยนะคะแยกให้ต่อเป็นสองแถวนะคะเว้นตรงกลางนะคะ นะคะตรงนี้ระหว่างทางอาจจะมี